ถ่ายคลิปกันเถอะ
รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวณพัทยามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยแก ใครจะไปคิดว่ามันจะน่ารักอะไรขนาดนี้
ไม่ครับ แต่ถ้าคุณกดไลค์ ภาพจะสมจริงขึ้น
ตะเอง ไปล้างจานให้เขาหน่อยสิ
จ้าตะเอง เดี๋ยวไปล้างให้นะ
โห มียอดกดไลค์ถึง 150.3M แล้วเหรอเนี่ย ฉันอยากดังบ้างจัง ทาจิ ไซจัง มาทางนี้
มีอะไรเหรอ Saiji ถึงต้องเรียกพวกเรามา
วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปลง TikTok กัน
คลิปอะไรเหรอ
เราจะทำคลิปเพื่อให้เราเป็นคนดัง เราจะทำคอนเทนต์ต่างๆ เช่น ละคร การรีวิว และอื่นๆ เราจะทำคลิปที่สร้างสรรค์ เพื่อให้มีคนดูและติดตามเรามากขึ้น
เป็นความคิดที่ดีเลย Saiji
เอาละนะ สวัสดีครับ ผมชื่อ Saiji และนี่คือบ้านของผม และที่อยู่ข้างๆผมคือเพื่อนๆของผมเอง ฝั่งซ้ายคือทาจิ
สวัสดีครับ
ส่วนฝั่งขวาคือไซจัง
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่ 5 ปีแล้ว และผมเพิ่งทำคลิปนี้เป็นครั้งแรก ผมมาแนะนำตัวแค่นี้แหละครับ จากนั้นก็กดโพสต์ ดูซิว่าเราจะมีคนดูคนกดไลค์และติดตามมากแค่ไหน
ฉันจะรอดูนะ
ฉันก็เหมือนกัน
ยังไม่มีคนกดไลค์เลย ต้องรอดูกันอีกที ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีคนกดใจ แบตใกล้หมดแล้ว เอาไปชาร์จก่อนดีกว่า ดู TikTok ดีกว่า หวังว่าจะมีคนกดใจนะ นั่นอะไรนะหนุ่มแว่นถูกใจโพสต์ของคุณ หนุ่มแว่นติดตามคุณ หนุ่มแว่นแสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณ ลองอ่านดูหน่อยดีกว่า บ้านนายเท่มาก เดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมนะ ในที่สุดก็มีคนกดไลค์ กดติดตามสักที ต้องบอกทาจิกับไซจังแล้ว ทาจิ ไซจัง
ว่าไง Saiji
มีคนกดไลค์คลิปของนายแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ คนที่กดใจติดตาม ก็คือคนที่ชื่อหนุ่มแว่นน่ะ แถมเขามาคอมเมนต์ว่าจะมาเยี่ยมบ้านของพวกเราอีก
ว้าว เขาน่าจะเป็น FC คนแรกของเรา
แต่แค่ FC คนเดียวยังไม่พอหรอก เราต้องทำคลิปเพิ่ม ให้มี FC เพิ่ม
งั้นเราลองทำคลิปเล่นละครดีกว่าไหม ลองเอาตอนอยู่ในห้องเรียน
ความคิดดี เห็นคนเขาฮิตเล่นกัน เอาละนักเรียน ใครมีการบ้านที่ทำเสร็จแล้วมาส่งครูที่โต๊ะนะ
ซวยแล้ว ลืมเอาการบ้านมา ไซจัง เธอได้เอาการบ้านมาไหมอะ
ฉันก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน
เมื่อเช้านี้ครูเห็นการบ้านของนายทาจิกับนางสาวไซจังตกอยู่ที่พื้นทางเดินของโรงเรียนด้วยล่ะ เอาล่ะ ที่นี่เราก็เอาไปตัดต่อกัน แล้วเผยแพร่อีกคลิป ไม่แน่อาจมีผู้ติดตาม หรือกดไลค์อีกคนหนึ่งนะ
ทาจิ ไซจังตื่นได้แล้วนะ
มีอะไรกันเหรอปลุกแต่เช้าเลย
มี FC เพิ่มอีกคน คลิปใหม่ของเรามีคนกดไลค์2คนแล้ว รวมคลิปแรกด้วย นั่นใครเอ่ย
สวัสดี ฉันชื่อฮานาโตะ ฉันคือคนที่อยู่ในช่องหนุ่มแว่นเอง ฉันเป็น FC คนแรกของนาย ฉันติดตามนายมาถึงที่นี่
ยินดีต้อนรับนะฮานาโตะ ว่าแต่นายมาทำอะไรที่บ้านนี้เหรอ
ฉันมีเพื่อนๆของฉันที่ฉันรู้จักเยอะมาก ฉันจะมาช่วยนายในการถ่ายคลิป ถ้าฉันได้อยู่ในคลิปของนาย รับรองต้องมีคนกดไลค์ คอมเมนต์ และติดตามเยอะมากแน่นอน
ได้เลย งั้นจะเล่นละครตอนอยู่โรงเรียนอีกสักคลิปนะ ทุกคน วันนี้เรามีนักเรียนใหม่นะ เชิญนักเรียนใหม่แนะนำตัวได้เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเคนโตะฮานาโตะครับ
สวัสดีจ้าฮานาโตะ เราไซจังนะ
เราชื่อทาจิ
ยินดีที่ได้รู้จักนะทั้งสองคน
มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมอีกไหมฮานาโตะ
ผมมีเพื่อนๆที่โรงเรียนเก่าที่เคยรู้จัก แล้วผมก็ชอบถ่ายคลิปด้วย ทั้งเล่นละคร รีวิว ตลก และอื่นๆครับ
ว้าว เจ๋งมากเลย
ฉันคิดว่าเพื่อนๆของนายน่าจะมากดไลค์กันนะ
แน่นอน พวกเขาต้องมาแน่ งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะ
ทุกคนมาดูนี่เร็ว
ไหนไหน อะไรหรอ
มีคนกดไลค์และติดตามถึง 30 คนแล้วล่ะ
โห มันเจ๋งมากเลย
แต่ว่าต้องมีผู้ติดตามกดไลค์มากกว่านี้
ทำไมเหรอ Saiji
เดี๋ยวพวกนายก็รู้ว่าเราจะทำอะไรกัน
โอเค